ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Peter ปัญญวี Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้านะครับ เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดทุเรียนนกหรือว่าทุเรียนป่านะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ ปัญหาที่พบนะครับ ในการเพาะเมล็ดทุเรียนชนิดนี้นะครับ อันนี้ก็พามาดูพัฒนาการนะครับ ของเขาหลังจากลง เพาะในถุงเพาะได้ประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ ทุเรียนชนิดนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เจริญเติบโตช้านิดนึงนะครับ อาจจะไม่เหมือน เมล็ดพื้นเมืองนะครับ แต่ว่าเขามีความ แข็งแรง ทนทานต่อโรค นะครับ ค่อนข้างมาก โดยส่วนตัวนะครับ เพราะว่าขณะที่ว่าผมเคยเพาะทิ้งๆขว้างๆไว้ <laughs> มันก็ยังขึ้นเป็นต้นให้ได้เลยนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ ทิ้งไว้ที่บ้านประมาณ หกเดือนนะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ รู้สึกว่าจะเพาะไว้ ที่นี่ด้วย อายุก็ประมาณเก้าเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เนี่ย ทุเรียนพื้นเมืองกับทุเรียนนกที่ผมเพาะก็ อายุการเพาะก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่เราสังเกตได้ว่า ทุเรียนพื้นเมืองเนี่ยเขาจะ โตค่อนข้างที่จะเร็วกว่า แต่เขาก็มีความแข็งแรงเหมือนกันนะครับ แข็งแรงทนทานต่อโรค พอๆกับ เมล็ดทุเรียนนกนี่แหละครับ แต่ว่ารากของทุเรียนนกเนี่ยเขาจะ หลั่งลึกลงดินมากกว่านะครับ ถ้าเรานำไปเพาะใน ลงแปลงปลูกเลยนะครับ เราไม่ได้มาเพาะใน ถุงชำแบบนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับเมล็ดนี้ผมก็ทดลองนะครับ คือไม่ได้ นำเมล็ดฝังลงไปสองในสามของเมล็ดนะครับ ลองเอาแบบลอยๆดูนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไง ก็เป็นการเรียนรู้นะครับ สำหรับปัญหาที่ผมเจอนะครับ ก็คือเมล็ดนี้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะเป็นเชื้อรานะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีรากแล้วก็ตามนะครับ ผมขออนุญาตไม่ขุดรากขึ้นมาให้ดูนะครับ ก็คือว่าผมเห็น มีเอ่อเหมือนเขาจะแตกนะครับ เป็น เป็น เป็นหน่ออะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นตอนแรกนะครับ ผมก็เลยเอามีดไปแคะดูนะครับ ปรากฏว่ามันเป็น มันเป็นแผลเน่านะครับ ทีนี้ ผมก็เลยนำเชื้อ อ่านำผงไตรโคเดอร์มาเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีขาวๆเทาๆนะครับ นั่นก็คือผงไตรโคเดอร์มานะครับ เอามา ป้ายดูนะครับ เอามา ไว้ที่แผลเนี่ย ความรู้น้อยนะครับผม แล้วก็มีบางส่วนก็เอา ละลายน้ำ มาลดด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะแงะได้แบบเมล็ดนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีก เมล็ดหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะเหมือนจะเป็นเชื้อรา ก็คือ เป็นขาวๆจุดๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีรากงอกแล้วเหมือนกัน ซึ่ง ผมคิดไปคิดมาเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะ วัสดุที่ผมใช้เพาะ ตอนแรก ก็คือ แกลบนะครับ แกลบ เนี่ยครับ ในนี้ยังเหลือเมล็ดอยู่อีกสองเมล็ดนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นแกลบเพราะว่า แกลบที่ผมนำมาเพาะเนี่ย มันเป็นแกลบ ที่เก่าแล้วก็ มันกองอยู่กับดินนะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะมีเล้าไก่อยู่นะครับ ผมว่าเชื้อรามันอามันอาจจะมากับไก่นะครับ หรือมากับดิน ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็บาง ผมเคยได้ยินบางท่านบอกว่ามันจะมีพวก หนอนเจาะเมล็ดด้วยนะครับ ซึ่งมันอาจจะมากับ ตอนที่เราซื้อมานี่แหละครับ แต่เราไม่รู้ แล้วหนอนชนิดนี้มันจะขยายพันธุ์ได้เร็ว ถ้ามันเจอ อะไรที่ชื้นๆนะครับ นี่ครับเมล็ดนี้เมล็ดนี้เน่าแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันจะเหนียวๆนะครับ เวลาจับ เหนียวครับ เน่าแล้วจริงๆครับเม็ดนี้ นี่ครับ โอ้ นี่นะครับ เน่าจริงๆครับ ต้องเอาทิ้งนะครับ อย่าเอาเข้าไปอีก เดี๋ยวมันจะพาเมล็ดเมื่อกี้ไปกันใหญ่ ส่วนอีกเมล็ดหนึ่งนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะ รอดหรือเปล่านะครับ ครับ สำหรับใครที่เพิ่งจะสั่งเมล็ดชนิดนี้มาเพาะนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้เป็น ขุยมะพร้าวจะดีที่สุดดีกว่านะครับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ หรืออาจจะเป็นแกลบก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นแกลบที่ใหม่นะครับ ไม่ไม่เนี่ยแบบ ไปอยู่ตามที่ต่างๆที่เราแบบไม่รู้ว่าเขามีอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างนะครับ คืออาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับ เมล็ดนี้นะครับ ผมทดลองเพาะโดยที่เขายังไม่มีรากออกมานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาอยู่ตรงไหนนะครับ แต่เขาบอกว่าส่วนที่แหลมๆจะเป็นยอดนะครับ ส่วนที่มนๆจะเป็นราก แต่อันนี้มันก็มีทั้งแหลมทั้งมนอยู่นะครับ นี่ครับเมล็ดนี้ ที่ผมบอกว่ามันอาจจะเป็นเชื้อรานะครับ เดี๋ยวผมจะขุดมาให้ดูอ้าวก็ยังมีรากนะครับ อาจจะรอดครับเม็ดนี้ <laughs> อาจจะรอด ก็ไม่นิ่มนะครับแข็งอยู่ บีบๆดูก็แข็งอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เข้าไปเหมือนเดิม ครับสำหรับใครที่ จะเพาะใหม่นะครับผมแนะนำให้เป็นขุยมะพร้าวนะครับจะดีที่สุด หรือถ้าเป็นแกลบก็พยายามหาแกลบที่ใหม่หน่อยนะครับ อย่าเป็นแกลบที่ใช้แล้วแบบผมนะครับ ของผมนี่เอาวางไว้ บริเวณเล้าไก่นั่นแหละคือตอนแรกมันไม่เป็นเล้าไก่หรอกมันก็เป็นที่เพาะของผมนี่แหละแต่ว่าตอนหลังผมไม่อยู่ ลูกน้องผมมันก็เลยเอาไก่มาเลี้ยงครับ แต่ไม่เป็นไร ผมเองอะที่ผิด คือถ้ารู้อย่างนี้ก็อาจจะอาจจะล้างเขาดีๆก่อนนะครับล้างแกลบให้ดีๆก่อนให้สะอาดก่อน แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อเราเจอปัญหาเราก็ก็เลยนำออกมา บอกกล่าวกันนะครับ คนอื่นจะได้ไม่พลาดแบบผมนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการใช้ขุยมะพร้าว เพาะเมล็ดทุเรียนนกหรือทุเรียนป่าเนี่ยดีที่สุด หรือแม้กระทั่งทุเรียนพื้นเมืองผมว่าก็เหมาะที่สุดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามคลิป ให้ด้วยครับสวัสดีครับ